วันนี้ให้บุญไปถึงเด็กหญิงสุนิสา ชัยจักร สุนิสา ชัยจักร สปป.ลาว อายุ 11 ปี ปู่ให้บุญเด้อ สุนิสา ให้อธิษฐานถึงบุญบ่อยๆ จะมีกำไรขึ้นทุกวัน เป็นกำไรบุญ นานไปกำไรบุญจะหลั่งไหลมาหาเราเด้อลูกเด้อ นอบน้อมพุทธธรรมสงฆ์ จงบันดาลบุญบารมีที่ข้าเคยสร้าง ให้เป็นของเด็กหญิงสุนิสา ไสยจักร อยู่ สปป.ลาว ให้ได้บุญเยอะๆ คิดถึงบุญนำๆ เด้อลูกเด้อ คิดถึงบุญนำๆ และบุญสิซอยเหลือเฮาได้ ถ้าคิดบ่นำบุญบ่ซอยเหลือเฮาเด้อ แล้วก็ทุกคนด้วย ให้คิดถึงบุญบ่อยๆ บาปจะเข้าถึงเราได้ยาก บุญจะเข้าถึงเราได้ง่าย และเข้าถึงเราตลอดเวลา แต่ถ้าคิดถึงบาป บาปมันก็จะเข้าถึงเรา และถ้ามันอยู่ใกล้ มันเข้าถึงไวแล้วเราจะแย่ จำไว้เด้อ คิดถึงบุญบ่อยๆ อย่าลืม คนพึ่งพระพุทธเจ้า อย่าลืมว่าไม่ใช่ว่ารอดอย่างเดียว มีตกนรก เพราะคิดผิด เอาไมค์โยนไปแล้ว พูดใหม่ พูดถึงไหม ได้ยินเหรอ
ได้ยินไกลๆ แต่ก็ได้ยิน
<laughs> มันร้อน เพราะหม้อต้ม ไอ้เตาไฟอยู่นี่ ถ้าคิดถึงบุญบ่อยๆ ทุกคนนั่นแหละ บุญจะมาถึงไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่ง แต่ถ้าคิดถึงบาป บาปเข้าถึง แล้วไปคิดถึงบุญอีก บาปมันก็ขวาง พยายามอย่าคิดถึงบาป อย่าคิดในแนวบาป ให้คิดในแนวบุญอยู่เป็นประจำ คนพึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตกนรกก็เยอะ ระวังไว้ แต่ถ้าพึ่งอย่างถูกต้อง ประกันนรกได้ทุกนรกเลย ถ้าถืออย่างถูกต้อง จากจะตกนานก็ตกน้อย จากจะตกน้อยๆ ก็ไม่ได้ตกเลย เป็นอย่างนี้ อานุภาพนี้พิเศษมาก ศึกษาดูในพระไตรปิฎกให้เยอะๆ เด้อ จะถึงความปลอดภัยได้ เอาบุญเด้อ สุนิสาน้อย ไสยจักร